โอ้ ไฮโซแล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ภูฝอยลมนะครับ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิว สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวพาไปชมวิวต่างๆนะครับ
พอใจแล้วใช่ไหม รสมากค่ะ
พอใจหลาย
เดี๋ยวเจ๊ถ่ายวิดีโอกัน
โอ้นะครับที่มองเห็นไกลๆก็คือ
รูปนี้ชอบแต่ว่า
ภูเก้านะครับ
ซ่อมไหมซ่อมนะ
ภูเก้าด้านล่างก็จะเป็น
อ๋อไม่ใช่รูป
ปราสาทหินวัดภูนะครับ
ที่ต้น
แล้วก็เมืองจำปาสัก ถัดไปก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับ
แสงมันได้
อุ้ยได้ เดี๋ยวดู
ส่วนภูที่เห็นด้านซ้ายมือนะครับนี่ ก็คือภูอีดาง นะครับ ส่วนโน้นนะครับ ใกล้ๆนู่นก็คือ เมืองปักเซนะครับ ที่ซูมเข้าไปก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำโขง ถัดมาทางขวามือก็คือ ภูสาเล่า
โอ้โห
ภูบาเจียง แล้วก็ ภูมะโลงนะครับยอดแหลมๆนั่นก็คือภูมะโลง บรรยากาศสวยงามครับ คุ้มกับการเป็นตะคริว3 รอบ เดินก็ไม่ไกลมากครับเดินประมาณ11 กิโลเมตรใช้เวลาเดิน5 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลา 5:45 น.นะครับเรามานั่ง รอชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ฝั่งลาวนะครับ ที่มองเห็นไกลๆนี้นะครับก็คือ ภูเก้านะครับ เมฆบังยอดไว้แต่เมื่อวานก็ถ่ายไว้แล้วล่ะ ภูเก้า เมืองจำปาสักนะครับ ส่วนภูเขาลูกถัดไป ยอดแหลมๆตรงนั้นนะฮะ ก็คือ ภูมะโลง ลูกถัดไปอีกก็คือภู สะเล่านะครับลูกนี้ ส่วนลูกนี้ก็คือภูบาเจียง ที่มองเห็นไกลๆคือเมืองปักเซนะครับวันนี้ มองไม่เห็นสะพานนะครับเมฆหมอกบังหมด ส่วนนี้ใกล้ๆนี่ก็คือ ภูอีด่างนะครับ ส่วน ภูเขาลูกตรงข้ามนะครับก็คือ ภูช้างส่งลูกนะครับ ภูช้างส่งลูกอยู่ในเขต ชายแดนไทยนะครับ เขตชายแดนไทย นี่ก็ทะเลหมอกบัง ภูเขาไว้ ภูเขาลูกใหญ่เหมือนกันนะครับภูช้างส่งลูกนะครับ นี่ครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง
นู่นครับที่เห็นไกลๆก็คือ อ่างเก็บน้ำ ห้วยหินกองนะฮะ
ไอ้ก็ยังงามวะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คืออยู่ใกล้แล้ว
โอ้ยโทรศัพท์ก็ได้
พี่เจี๊ยบเงยหัวขึ้นหน่อย
บอกว่า
ไม่ต้องยิ้ม
ทำไมรู้
อันนี้คือจุดชมวิวภูแกลบ แกลบ
แกบ
แกลบ
ทำเกียบทำเกียบ
หมอรถขี้ฟ้าห่อ รถขี้ฟ้า
อู้ งามอีหลีลอกกระดอกกระเดี่ย งามกระดอกกระเดี่ย
หลังแปรยาวเลยฮะ ส่วนด้านล่างก็เป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
บ่หูเป็นสี
หมอกเยอะมาก หมอกบังหมด
ปั๊บได้สายมาเลย มาจะ 6 โมงพอดี ก็เสียงว่าจะขึ้นมานะมันมาจะขึ้นมาได้
สำหรับภูฝอยลมนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก มองไปใกล้นะครับ จะมองเห็น อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรอย่างชัดเจนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายๆนะครับ ช่วงปลายต้นน้ำของ อ่างเก็บน้ำ นะฮะมองไปเป็นวิวที่ สวยงามนะครับ
แล้วพอ นี่หัวใจ